ขอกันไป
เดี๋ยวเพื่อนไม่รู้
จะเราเชียงเมากับเราก็ได้
เรามาเขียนมากับเพื่อน
ไม่
เขียนแม่กับใครต้องเอาลูกลูกสดๆเด้อลูกลูกใหญ่ๆเด้อ
ไม่เห็น แล้วมาทำไมเนี่ยไปอยู่ทีมพี่ป้าน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัดก่อน ไปอยู่ทีมพี่ป้าน
เอาลูกใหญ่ๆนะ
ที่บ้านเขียนมาเขียนมาหาที่บ้าน
เขียนไปหาพี่ปั้นเร็ว ดูเยอะแยะ
เพราะว่าจะแบ่งเป็นทีมหญิงทีมชาย
เขียนเขียนไปหาพี่ปั้นไป
โอ้ ไม่ลูกใหญ่อะ
เขียนจะไปกับพี่เพลง
เจอลูกใหญ่เหรอใช่แต่ว่าแต่ว่ามันยังไม่สุกพอ
ไปตัดเอา ไหนไหนจ่าดูสิ
มันยังมีขาวๆอยู่
ได้อยู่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 
ไปกับพี่ปั้นพี่ปั้นเดี๋ยวพี่ปั้นแบ่งไปให้เขตหน่อย
มามามาเทงมาตัดเอาเลยเนี่ย
มานี่นี่เดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดเดี๋ยวเราขอตัด อันไหนตรงไหน
นี่ไงนี่ไง
อันนี้ใช่ไหมระวังตัดมือตัวเองนะ
เออคนอื่นจับไว้ จับเออ
สลับกันตัดนะ
เออ เออนั่นแหละ
สลับกันตัดมามาสลับกันตัด
โอเค
พี่หาให้หน่อยนะ
ต้องเอาลูกใหญ่ๆนะ
ให้เราเดินหน้า
เอาสุกๆนะ
ให้เราเดินหน้าให้เราเดินหน้า
เขียนไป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 ตาพาไปเดินไปเลย อู้ เอาลูกสุกๆเด้อ
นี่ได้ไหม
นี่ไงนี่ปั้น
ขอกัน
ปั้นนี่นี่นี่ปั้นนี่
ขอกันด้วยนะ
อันนี้ก็น่าจะได้
ไปไปไปก่อน
อันนี้ก็น่าจะได้
ขอกันไกลหน่อยสิ ขอกันไกลหน่อย
ไหน
จ้า
ไอ้แค่ถือนี่เขียนว่าคนถือนี่
ไม่เห็นเราตัด
เขียนจากตัดเหรอ เอาให้น้องตัดด้วยนี่ไง
พี่ว่ามันคนเฉย
เล็กเกิน
เฮ้ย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 ไปแล้วไปแล้วฝั่งนี้มีแต่ลูกแบบนี้
เดี๋ยวมันนี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตัดเมื่อกี้มันเมื่อกี้
ระวังงูนะ ไม่มีงู โอ้โหนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยมันสุกๆนะให้มันสุกๆนะมันเปรี้ยวนะลูก ต้องแดงๆเลยนะ
เก็บมันนี่ไปเจอของดีเก็บ
แดงมากเลยเหรอ
นี่ไง
ไหน
โอ้ไม่แต่ขี้โคลน ระวังนะ
ข้ามไปเลยนะ
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึง
เราตัด
ให้เขตตัดหน่อย
ให้เราตัดบ้าง ยังไม่หาขี้เกียจ โอ้ยกลับ
อะไรลูก
ถือให้หน่อยแป๊บนึงขอข้ามหน่อย
อะไรพวกนี้ได้ลูกเดียวเองเหรอ
ใช่ อี
อะไรลูก
กิ้งกือ
โอ้ชี้ใจจีใช่ปะ
เอามาเอามา
ถ้าอยู่ที่พี่แว่นดวงดีนะ
ชี้ใจจื้อ
เอามา
อะไร
ยังไม่ได้ตัดสักลูกเลยนะอันไหนอันไหนใส่
เลยวะ
เฮ้ยเฮ้ย
หาตั้งนานได้แค่นี้เอง
อุ้ยทำไงดีอ่ะ
เค้กเค้กมานี่เค้กอันนี้ดวงเฮ้ยอันนี้
โอ้ยพี่ป้าน่ะตัดได้เยอะกว่า
เขต เอ้าลูกใหญ่มากเลยเขตไปตัดแล้วเขตไปตัดแล้ว
เดินไป
คิดจะตัดจูเพื่อนไหมเนี่ย
ไม่
ปั้นจับให้น้องสิ
ได้ไหมได้ไหม
อีกขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกเออนั่นละ
ตัดเลย
เก่งมาก
เยี่ยม
เก่งมากเลยเขตเก่งมากเลย
ทำดูนี่ไม่สิ
ระวังขี้ตมตามพี่ปั้นไปติดติดตามพี่ปั้นไปติดติด
เอาเข็ดเอาไกลๆมานี่เอาไกลๆมานี่เอาไกลๆมานี่
มีแต่
เจอเจอลูกดีเจอลูกดี
มีแต่ มีแต่จะล้มบอกกันนี้ โอ้อย่าไปอย่างนั้นมีแต่ขี้ตมปั้น
ตรงนี้ตัดตรงนี้ตัดตรงนี้
ไปเท้าบ้าน
<laughs> เห็นไหมล่ะ
นี่มีขี้ตอหมดเลย
เขียดจะเมื่อไหร่
ตาบอกแล้ว ตาบอกแล้วตาบอกแล้ว
ว่าตกที่
มาฝั่งนี้ดีกว่า นี่ไงเขียด นี่ฝั่งนี้ไง นี่มีอยู่เราดึงเอาก็ได้เขียดเราดึงเอาก็ได้นี่ นี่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 ดึง
ดูสิอันนี้ใหญ่มากเอาไหม
ไหนใหญ่ใหญ่มากไหม ดูบอกพี่ปั้นมาเลย
พี่ปานมา
เออไม่เป็นไรเราดึงเอาเลยเราดึงเอาสองคนถูกต้องแล้วครับ มาฝากตาไว้ ฝากตาไว้ นั่นไง นั่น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 
ลูกใหญ่ๆ
เออนั่นแหละ
ฉันชอบลูกใหญ่ๆไม่ชอบลูกอันเล็ก
เออ
ไหน
นั่นดิ นั่น เออ ตาก็ชอบลูกใหญ่ๆเหมือนกัน อ่า เก่งมาก
แต่อันไหน
เดินสำรวจดูสิ เขียนมานี่เร็ว เขียนไปหาพี่ปั้นเลย
ดูนี่มาดูดิ อะไรนะ
<laughs> ระวังขี้ตมลูกระวังขี้ตมอย่าทำแบบนั้น อย่าทำแบบนั้นอย่าข้ามแบบนั้น อย่าข้ามแบบนั้นอย่าข้ามแบบนั้นเดี๋ยวล้ม
โอ้ยเยอะ
เดินตามร่องเอาเดินตามร่องเอาครับ ขี้โคลนเยอะ เพลง
ตาโตมาดูนี่สิ
ไหนดูไหนดูไหนตาตูดูไหน
ลูกใหญ่มาก
อู้ใหญ่มากไหม มาเอามาเอามามา
ไม่
โอ้เขียนนะเขียนได้สาม
ฉี่แล้ว อย่าหาเรื่อง อันนี้ลูกใหญ่ไป